ดามันสัก2-3 ปีคือไงเด้
3 ปี
เออนี่มัน แต่มีหน้านี่ก็ได้2 ปีมันก็ไวโพด
ไม่น่า2 ปี
ตีว่าเป็นปอบเลยปลูก
<laughs> ว่าพี่นา เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวสวนลุงโพนะคะ สวนเกษตรผสมผสานนะคะ สวนลุงโพนะคะ อยู่หมู่ 7นะคะตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นสวนทุเรียนนะคะ ในพื้นที่ก็ประมาณ1 ไร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนนะคะ ตอนนี้ลุงโพเปิดน้ำรดสวนก่อน นี่ใช้ระบบสปริงเกอร์เลยนะคะ เปิดน้ำพุ่งออก2 ทางเลย ตรงกลาง ทุเรียนยังไม่ติดลูกนะคะ ก็จะปลูกข้าวโพด ระหว่างแถวก่อนนะคะ เพื่อ ที่ว่าพื้นดินจะได้ไม่เปล่าประโยชน์นะคะ ข้าวโพดงามมากเลย อีกไม่เกิน1 เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวโพดอร่อยๆแล้วนะคะ ก็เดินชมสวนนะคะ ลุงแกเดินไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้ยังเห็นรถตามอยู่ตรงนี้อยู่เลย เราก็เดินผ่านสวนไปแล้ว พามาเดินชมสวนก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากกินทุเรียนปราจีนแท้นะคะ ก็จะได้แวะมาที่สวนของลุงโพนี่เลยนะคะ จะได้มากันถูกนะคะ สวนอยู่ติดถนนมาง่ายนะคะ มาสะดวกสบายเลยนะคะ กล้วย โอ้โห เดี๋ยวให้นับหวีกล้วยก่อน 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6โอ้กล้วย17หวี โอ้ทำไมปลูกกล้วยดกแท้ เอาลุงพ่อเจ้าปลูกทุเรียนได้จักปีแล้วเนี่ย
โม่ลมบ่
บ่ ข่อยต้นน้อยๆ <laughs> ได้จักปีแล้วทุเรียน
ปีกว่า
ปีกว่า ป้าดมันมางามแท้ละหั่น
มีหน้าที่แล้วนะปีนึง มีหน้าที่ถึงเขาจะได้2 ปี
ไม่น่าจะถึงใน2 ปี
ฮะ
จะถึงนี่ใน2 ปี
แต่มีหน้าที่มาเนี่ยครบ2 ปี
โอ้เอามันคืองามแท้ละหั่น
แต่ยังว่าพอใจเป็นไหนเด้
ยังว่าพอใจซ้ำใดเจ้าจังสิพอใจ
นั่นต้นนั่นเรื่องมันเป็นยังพร้อมกันเบิ่งใบเอายามาฉีดอยู่กันแล้วอยู่กับต้น มันเป็นอยู่สามต้นนั่นต้นหนึ่ง บ่ขึ้นเลยอะปลูกแซมไว้
ปลูกไหม
ปลูกไว้เลยเนี่ย
เออ
นี่ก็ปลูกแค่ไว้อยู่เลย
อืม
บ่ขึ้น
เอาน้ำบ่ได้เอามาจากขวยตัว
บ่คนเรา
โอ้ก้นสา
คนต้องสองต่อผุนเด่น
เอ
เอาแมคโครฝังโจลงไปขึ้นมาอีก
อ อืม
ดินว่าไปใส่เอาดินยายน้ำมันนี่เด่น
โอ้ขุดดินนี่เอามาใส่นี่
เออยาย
โหมันก็มักโพดแล้ว อืม
อันนี้ปีนี้ก็ปลูกมันเนี่ยเป็นหยังไฟข้าวโพดงามแต่อันนั้นดินดีดีได้ไถขึ้นไปหยังคนบ่งาม
อืม
แปลกคือแบบ
แปลกคือกัน ใส่ฝุ่นหลายๆงามมันนี่ก็งามอยู่
โอ้ยได้ปุ๋ยสองเทื่อเลยนี่
บ่
เออ เริ่มที่ใกล้ที่ออกดอกแล้วล่ะ
ข้าวโพดนะ
เออแต่ออกดอกก็ที่ออกฟักของตัวที่
อืม
ปลูกปีเดียวนี่ละไม่ปลูกอีกหรอก
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
เขาว่าเอารถมาไถเขาว่าบ่ดีเขาว่าแต่มันจะถูกหักมัน
ว่าโอ้ยบ่ทันถือกดอก
แล้วบักนั่นมันว่า
บ่ หากทุเรียนนั่นบ่อยู่แค่ยอดตกใส่อะหากอยู่แค่นั้นยังบ่ทันฮอด
มันว่าบัก ลูกเกเสื้อ
บ
มันถึงแล้วนี่ว่าเถอะ
่ ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
เออแต่จังหวะที่ไกลแท้
งา ฮอดไสถึงฮอดหัน
เออวางกันคืออยู่
หากมัน เออยังว่าถึงยังว่าถึงข่อยรับรองเลยตรงนี้ยังว่าถึง
ไปตั้งแต่เสื้อไผเนาะบ่เคยปลูกเนาะ
เออยังว่าถึงขุดเบิ่งได้เลยขุดเบิ่งก็ฮู้ หากเนี่ยยอดตกไสเนี่ยหากอยู่แค่นั้นล่ะ
อยู่แค่นั้น
เออบ่ทันเกิน เบ้ยเอาสิไปปล่อยพื้นที่มันวางยังปลูกโลดนั่นล่ะ
แต่ปลูกก็ได้กินเนี่ย
เออ
แต่ปลูกบักแตงปลูกไว้อยู่บ้านน้อยหนึ่งได้เงินตั้งหลายบาทอยู่เด้
พุ่นน่ะเออ
ก็ดีกันเด้
ก็ดีคือกัน
ปลูกแต้มไว้อีกอยู่หัน
เออ
แต่บักแตงบ่ขายได้แต่ปลูกแป้งโอ้ยปีกายขายก็ขายยาก
บอกแป้งขายยาก
ขายยาก
บ่คือบอกแตง
บักแตงมันกินกับข้าวง่ายเนาะ
แม่น
ไอ้บักแป้งมันต้องไป
ตำส้มก็แซ่บ
บักแตงต้องไป เอาให้ปีประจำ
เออ เออ
คนอื่นก็แทบบ่ได้มันเอาทีละ5 โล 6 หรือเจ็ด
มือ
มันว่า พี่ไอ้ก่อยเอาของเจ้ามานี่แต่มัน3 โลถึงได้หน่วยหนึ่ง
บักแตงนะ
โอ้บ่แม่นไอ้3 หน่วยถึงได้โลหนึ่ง
บักแตงนะ
เออมันไปเอาหน่วยหนึ่งแหละไปตำต้ม
เออ
40 บาทมาหน่วยเดียวนั่นล่ะโอ้ปีมันกินกับไรหลายเสีย
<laughs> โอ
จัก้แล้วก็ว่าซื้อก่อนก็ขายกันแล้วนะ
เอ อ
แต่พันนั่น เอาเดี๋ยวไว้อยู่ นี่เรียกความยาวมัน
อืม โอ้
แต่
แตงล้านหรือแตงกวาเนี่ย
แตงห่าน
แตงล้านโอ้แม่นอยู่ดอก
บัดนี้เอาแตงห่านมาปลูกกัน
เออ
มันก็ได้แค่นี้
เออ
แต่อันนี้มันยาว
เออ
เขาจะให้ไปซื้อให้ไปซื้อท้ายหรือพวกอีนี่บางเน็ตนี่ให้ไปซื้อ
เอ
โอ้ยมันจะได้บ่บัดนี้อันนี้ว่าที่ปลูกไว้มันอันเก่าเดี๋ยวนะว่าที่เอาหน่วยแรกเลยบักยังไงไปเห็นแนว
อ อืม อืม อันนี้ข้าวโพดนี่อีกโดนบันไดได้กินฟักนี่
บ่โดน
บ่โดน
ฉันออกดอกกะ เริ่มออกฝัก
อืม
ออกฝักแล้วมันนับมือนับเว้นได้ตัวแก่แต่
มาถึงเครื่องเดือนบ่หรือเดือนหนึ่ง
มันออกดอกแล้วก็ติเกือบเป็นเดือน
เดือนหนึ่งเนาะประมาณเดือนหนึ่ง
นี่ยังบ่ทันออกดอก
ผู้ใดอยากกินข้าวโพดก็มาจองไว้เด้อนี่อยู่หมองนี่ล่ะนี่อยู่ตะคร้อใต้นี่ กำลังออกดอกเลยนี่ <laughs> อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดหยังเนี่ย
ดอกไล่ๆแซ่บ
โอ้ข้าวโพดไล่
กินดีเหนียวแซ่บ
ข้าวโพดข้าวเหนียว กล้วยมันคือดกคักดกแน่แท้หั่นกล้วย
นี่ก็เอาลงไปให้ปีแหละครับข้อเตะตะสะบัดที่นี้แม่บ้านเพิ่นว่าเจ้าสิเฮ็ดวิธีไหนก็เดี๋ยวลงไหนมันสิทับข้าวโพดเดี๋ยวก็เฮ็ดให้เบิ่ง
<laughs>
เอาไม้แท่งเตื้องๆไงมันพับลง
เออ
ยังบ่ได้เอาต้นลงเลยเอาไปขายก่อน
ทุเรียนปีหน้าสิบ่ออกดอกซะบ่หั่นนี่
ไป
ทุเรียน
โอ้ยกันออกกระบุญเพิ่นแล้ว
มันขอยว่ามันสิออกเรียนมันงาม
ธรรมดามันสัก2-3 ปีคือเด้
3 ปี
นี่มัน แต่มีหน้านี่ก็ได้2 ปีมันก็ไวโพด
ไม่น่า2 ปี
ก็ตีว่าเป็นปอบเลยปลูก
<laughs> ว่าปีหน้ามันต้องออก <laughs> ปีหน้า
ที่แรกตกใจเลยอยู่บ้านไหม
เออ
ต้นใหญ่อยู่บ้าน
เออ
มันไปหยังก็ค่อยออกดอกห่างๆห้ำเฮาห้ำเฮาแต่
เออ
บัดนี้นี่ไปเบิ่งเมื่อวานนี่ห่วยบ่แม่นเด้อ
เออ
แตกตาเติมเลยเป็นตาไปอ่อนหรือตาหน่วยก็บ่ฮู้นะเขาว่ากันคือกัน
ว่า เออแต่บ่ได้ฉีดยานะ
อีกให้ปุ๋ยอยู่
ให้ปุ๋ยอย่างเดียว
ปุ๋ยไอ้ที่เขาอีหยังปุ๋ยอยู่เกษตรเนี่ยก็บอกว่าปุ๋ย
ปุ๋ยเร่งดอกนะ
เฮ็ดดอกตาดอกมัน้ว่าแต่
โอ เฮ็ดตาดอก
ไปซื้อมากระสอบนึง
อ
ใส่ให้มันน่ะละ
ื ม เออ อากาศมันหนาวบ่ไข่อันนี้ปีนี้มัน ดอกทุเรียนบ่ไข่สมบูรณ์เด้อข่อยว่า
มันก็สิเป็นแต่มันเป็นยังไง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ